สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มื้อนี้ขอสัมภาษณ์แหน่เด้อค่ะ
เอาสัมผัสยังไง
สัมภาษณ์เกี่ยวกับที่ยายเป็นหมอลำเก่าค่ะ
ยัง
คุณยายชื่อจริงชื่อหยังจ้ะ
ชื่อคำปุ่นจ้ะ
ชื่อเล่นจ้ะ
ชื่อตือ
ยายอายุเท่าใดจ้ะ
76ตอนนี้
ยายอยู่บ้านใดจ้ะ
อยู่บ้านนาดีน้อย 2
ตอนนี้ยายเฮ็ดอาชีพอิหยังจ้ะ
เฮ็ดเกษตรทำสวน
ยายมีลูกจักคนจ้ะ
เยอะยายมีลูก3คน ยิ่ง2ชาย1โอ้ยิ่งชาย2ยิ่ง1
จ้ะ
ยายเคยอยู่เหมือนวงหมอลำใดจ้ะ
คณะ สมานบันเทิงศิลป์ แต่ก่อน
เป็นหมอลำอิหยังจ้ะ
หมอลำลำเลียงต่อขวัญ
ผู้ใดเป็นคนสอนลำยายจ้ะ
สอนยายนั่นคือพ่อใหญ่อย่างกันนะคือ พ่อใหญ่พ่อแม่ลืมแล้วที่ซื้อแล้ว
ลำมาจักปีแล้วจ้ะ
โอ้ยลำตั้งแต่ยายได้18ปี17 18ปียายได้เป็นหมอลำ
มีอันพิธีกรรมอิหยังก่อนขึ้นบ่จ้ะ ก่อนขึ้นแสดงขึ้นลำจั่งซี้นะ
นี่กับไหว้ครูคือกันนะ ตั้งครูตั้งหยัง
ยายมีประสบการณ์ที่ว่าไปลำบ่จ้าแบบเคยเจออะไรหรือประสบการณ์อะไร
บ่มีล่ะแต่กี้บ่มี
จ้า
แต่กี้เด็กน้อยก็บ่ดื้อผู้ชายก็บ่ดื้อ บ่มีผู้ดื้
จ้า สมัยก่อนเดินทางไปลำยังไง
อย่างไป
ยังไป
ย่างไป แบกอัน กระเป๋าไป ยายบ่ได้ขี่รถ ไปลำพนมไพรก็ย่าง
ย่าง
ขามซี่
ย่างจักมื้อฮอดจ้ะ
ย่างเบิดมื้อเลย
มื้อเดียวบ่
คันสิลำมื้อแลงก็ย่างแต่เช้าก็ไปย่างไป ไปลำบ้านนี่ แล้วก็ไปบ้านนั่นก็ย่างต่อกันไป เพราะว่ายายบ่มีรถแต่ก่อนนี่บ่มีรถ ย่าง แบกผ้าสากไปแบกไม้ไป
จ้าแต่ก่อนเพิ่นจ้างจักบาทจ้า
แต่ก่อนนี่บ่ มันก็สิจ้าง1,000 2,000เลยนี่ มาแบ่งกันให้คนละ5 บาท ยายได้5 บาท นางเอกก็สิได้10 บาท ยายเป็นนางรอง
ส่วนมากเพิ่นจ้างไปลำงานอะไรจ้ะ
งานออกพรรษางานกฐินงานเอาสู้งาน งานเอาสู้งานคือกัน งานออกพรรษางานบวชงานหยัง บุญบั้งไฟยังสิมีไปลำอุบลก็ย่างไป ลำบ้านนาหวาใหญ่อุบล ยายมักม่วน
ถ้าตอนนั้นยายบ่ได้เป็นหมอลำยายเป็นหยังจ้ะ
อัน ตอนนั้นยายบ่ได้เป็นหมอลำยาย แบบว่าเสริมไฟเนี่ย มักเสริมไฟบุญบ้านใดยายไปเสริมไฟ ไปบ้านใดได้ที่หนึ่งบ้านนั้น
ลำให้ฟัง
ว้ายมันจะลำได้แต่ว่ามันลืมเลย <laughs> ได้แต่ อัน อย่างล่ะลำจักจะมาถึงเลยจักปีละตั้งแต่ลูกยายบ่ทันมีผมยายลูกยายก็ได้50แล้ว
ทุกมื้อนี้ยายบ่ได้รำเลยแม่นบ่จ้ะ
บ่ หลังจากแต่งงานไปแล้ว เขามาจ้าง เป็นพ่อใหญ่เฮียนยายบ่ให้ไปไปลำพุ่นน่ะไปลำเพชรบูรณ์
อ๋อจ้ะปกติยายเป็นคนอยู่นี่เลยแม่นบ่จ้ะ
แม่นเกิดที่นี่เลย ไปหาเทป ศรีสะเกษ เพิ่นได้ยินเพิ่นละมาเอาไปลำเลย
อ๋อจ้ะ
ไปสู่หมู่ผู้ใด จ้างบ่พอมันก็มาเอาย้ายไปคนเดียว ไปหาเทปยายเป็นนางเอก
แต่หมอลำยายได้เบิ่งหมอลำสมัยนี้บ่จ้ะที่เขาเจ้าเล่น
เบิ่งสมัยนี้เบิ่งนั่นเบิ่งเขาก็แล้วเบิ่งยังเป็น
บ่จ้ะ
ยายมา
แล้วยายรู้สึกว่ามันแตกต่างจากสมัยก่อนบ่
แตกต่างกันอยู่ต่างหลาย แต่เกียน มีไม้อันเดียวแขนตรงตุน
อืม
ล่ำบัดนี้ <laughs> กองกับกองน้อยเดียวไปเสิร์ฟมาไฟกับมีกองน้อยเดียว ตึงตึงไป ทุกเมื่อนี่โอ้ยขันยายบ่แต่งงานยายสิไปรับ <laughs> ยายกันคันแม่นคือชุมเมื่อนี่เป็นสาวนั่นตำหนูบอกโอ้ยยายบ่เอายายสิไปเรื่อยๆลอกคือบ่มีนั่ง ลายนี่มาตัดมีสางยายอยู่นี่ ยายนี่เป็นคนพุทธ เป็นหมอลำไปหาลำ งานเรา5 บาท 10 บาท ตะกี้ ตั้งแต่เกิดก็ว่ามีใส่
อ๋อ
ยายน่ะ ไปโรงเรียนคือหนูนี่ได้ดึงอยากนุ่งกระโปรงเด้ก็เอาเชือกมันหัดนี่ก็ดึงสินขึ้นดึงดึงดึงพร้อมนุ่งไป กระดานอันเดียวหนังสืออันเดียว
ยายไปเรียนอยู่ไส
เรียนอยู่นี่แหละ ตะกี้มันเป็นโรงเรียนใหม่ โรงเรียนใหม่หลังนึง บนโรงเรียนมีครูสองคน
ย่างไปเรียนเอาบ่จ้ะ
ย่างไปเรียนย่างไปสอบตั้งแต่ แม่ให้เงินเทละสลึง ให้ยายนะ
แต่ก่อนยายไปขายหยังเนาะของเรามันเป็นหยังค่ะ
ตำเขา ไปรอบปอ8 มัด ละบาท หาบข้าวสารไปขายยโส ข้าวสารมัดละ5 บาท ย่ายน่ะตำเขาหาบไปขายยโสไก่บ่พวกหนูสิย่างฮอดบ่
บ่
หาบไปหาบข้าวสารพร้อมเด้ ทางละหมื่น ไปตั้งแต่เที่ยงคืนพุ่นช่วงสิฮอดยโส
อืม
นะยายนะชีวิตยายจังว่าได้เป็นหมอลำ ไปลำน้ำหมูก็มีแต่ยาง บ่ได้อยู่จักคืน ไปลำคนก็หลาย ผู้บ่าวก็หลายแต่เขาบ่ดื้อ
อ๋อ
ไปลำ
สมัยนี้เขาเจ้ามีแม่ยกเดะจ้ะยายมีบ่จ้ะแต่กี้
แต่กี้บ่ให้เงินคือซุมื้อนี้
บ่จ้ะ
บ่มีผู้ป้อนเลย
อืม
ดอกไม้ดอกไหลก็บ่มี เต้นฮะเต้นก็บ่มีหางเคียงออกมาเต้นแต่ม่วนหมอลำ เต้นสองสามคนจังซี่นะ ยายนะเป็นโดนอยู่หมอลำจนแต่งงาน แต่งงานแล้วก็ไป พอเมื่อนั้นยายสิไปลำเขามาเอาไปลำเพชรบูรณ์ แล้วบ่ให้ไปก็เลยได้เศร้าเลย
อ๋อ
ไปลำน้ำเพิ่น ไปไสเขาบอกว่าแต่ยายเป็นนางเอก ไป
แม่น
ยายสวยอยู่ค่ะ
น้ำหมู่
แม่น
ไปไสว่าคือจังสิไปลำมันน้องจานสิมาฮอดนี่จำนี่ก็นอนเรียนอยู่รอบ้านก่อน นะ หาพะลุงพลังโอ้ยว่ามา ไปลำพนมไพรแหงคักเอาสินเคียนเอว ย่างขวมน้ำ ขวมน้ำซี่ น้ำซี่มัน นั่น น้ำซี่ตะกี้มันนั่นไหลเนาะมันก็ ไปขามมองตื่น ผู้ชายหาบผู้ชายหาบจินให้ผู้หญิง หาบก็ได้ ย่านหมอลำเมีย โอ้ยแนวกินก็บ่ได้กินดี
ยายถามมันยายยังอยากกลับไปรำอยู่บ่จ้ะ
ห้วยฉันหมุนหน่อยหมุนใดคือม้วนหนังยายสิ หมุนขึ้นไปลำอีก มันก็โดนแล้วเนาะยายได้76 ปีล่ะ ยายลำตั้งแต่18 17 18 ปีพุ่นนะ ที่จังได โดนบ่
โดนค่ะ
ถนนน่ะบ่มีถนนบ่มีหินถนนดินทราย ย่างไปลำก็ย่างขี้ตมไป ย่างไปนำทางนี่เด้อ ไปลำ ท่านเข้าบ้านได้โอ้หมอลำมาแล้วซั่นเขา ม่วนยายอะมักม่วนมักลำมักฟ้อนมักเต้น จนเฒ่า เดี๋ยวนี้มันยืนบ่ได้มันปวดเอว
อืมจ้ะ
ยายน่ะปวดเอวหลาย ท่านยายเป็นอยู่ผู้เดียวยายก็ฟังหมอลำไป มันจำบ่ได้
อ่า
คันมีผู้เขียนให้สิจำได้อยู่คันมีผู้เขียนมาให้อ่านน่ะนะนี่เขาลำไปแล้วว่าลืมตัวละนั่นน่ะเพิ่งหันก็เปิดลำอยู่ที่สมัยน่ะ ผู้บ่าวก็หลาย ยายออกมา อัน ยายแต่งงานแล้วมาลำน้องฮัดแป้น มาพ่วงกับกาดนาล่าย่ายเป็นตัวร่องเขาแต้มหนาหลายๆผัวบ่มัก สมมุติว่าเป็นหมอลำแม่นบ่ล่ะ พระเอกบ่มัก มาพี่ด้านหลาอ้ายเอาอยู่ซั่น <laughs> ว่าเอิ้น นั่นยายได้ผัวแล้วยายแต่งงานแล้วตอน
อ๋อ
ยายแต่งงานแล้ว เนี่ยเขาถามกับว่าบ่ทันมี เป็นโสดอยู่เป็นสาวอยู่ โอ้ยอาชีพหมอลำบ่มีผู้เอาเด้อยายว่า มาพี่ได้ล่ะอ้ายเอาอยู่ ผู้เอา มาพี่ได้ล่ะอ้ายเอาอยู่ ผู้เอาไปล่ำบ้านนี่หยังเป็นแห่งตะล่มผู้บ่าวนำมาฮอดบ้านเนาะ จังได๋
ยายเคยไปลำไกลสุดอยู่ไสจ้ะ
ยาย อุบล อุบลกับหยังก็คำไผ ทางนี้ก็101ไกลกว่านั้นย่างมาฮอดย่างไปจังได๋ล่ะเจ้าว่า
จ้ะ
บ่ได้ขี่รถยนต์ตัวไปย่าง ยายแฮงอยากไปลำ ยังว่าแม่ป้าก็น้องแจกว่าคันแม่นเขาเสียงดีเขาบ่เอาผัวเนาะ จังได๋ล่ะผัวก็อยากได้เฮาเด้อซั่น ม่วนตัวนางไปม่วนม่วน มาลำเขาก็บ่ดื้อ เขาก็จับ ซื่อๆจับแสดงซื่อๆ
ค่ะ
เขาไว้ยศเขาคือหยังตัวผู้เบา เดี๋ยวนี้หมู่ไปลำน้ำ
อ๋อ
เหลือคือเหลือยายนี่ มันน้องเห็นก็ได้ไปลำน้ำอยู่ข้าเจ้ามาเอา ยายมาลำขันโอขึ้นนะห้วย
มันม่วนเลยอะเสียงกลอง
ผู้เบา ย่างไปลำผู้เบาเห็น เรียกเขา หัวอยู่แล้วสินะ
แล้วสมัยแต่กี้เพิ่นแบ่งหน้าที่จั่งใดคะตอนเป็นหมอลำ
แม่หน้าที่
ค่ะ
คือเจ้าสิเป็นแม่เจ้าเป็นตัวโกง เวลาออกไปอ้ายสิเฮ็ดจังซั่นจังซั่นเด้อนะ เฮ็ดคือจริงเด้อน้องว่า ได้โอ้ถึงมามาเร็ว มามาเร็ว หมอลำดีมาเร็วเจียวเจียวเจียวพี่น้องอื่นมาถามข่าวรวยแล้ว <laughs> มาสาวนางนี่เป็นสาวหรือหักนี้น้อผู้สอนมานอนกิ่งนั่นความสอง ตะกี้มันก็เสียงดีกว่านี้เนาะ
ตอนนี้ก็ม่วนจ้ะ
ตอนนี้ก็ดีแล้วจ้ะ
เราฟังเอาเด้อพี่น้องนางสีบอกให้หูหอดบอนอยู่ภูมิสถิต หน้าดีคำนอนขีดแต่ว่ามีดอกผัวสอน เอาหมอลำเนี่ยสอน ไว้แน่ ตั้งแต่ก่อนเพื่อแม่ขึ้นตำบลทุ่งแต้ให้จำไว้นั่นอย่าลง ละบ้านนางอยู่ทรงทรงตะเวนบอกบัวลาพา ละเชิญพี่ชายไปหาให้แม่เจ้า นอกินน้ำ ให้ไปถามหาน้องสาวหมอลำข้อก่อ สาวหมอลำคำปุ่นบุญหน่อยน้องบัวว่า ไป ละพี่ชายเอ้ยขั้นสิไปอีหลีขอให้ไปแต่เสาเฮียน้องจังสิเห็น ละขั้นบ่ไปแต่เสาไก่สิเจียจีฝอยถม ขั้นไปสวยพ่อเพนแม่นบ่เห็นดอกเฮียน น้อง โอ้ยเมีย ไอ้จีมันยืนแล้วเนาะมันก็เสียงดีมัน ปล่อยเสียงออกเบิดโลดคนเป็นหมอลำปล่อยเสียงออกเบิดจิมวน
จ้ะ
ฮะ คนที่บ่อย่างนี้ยายลำดอก หมอลำบ้านเจ้าของเขาให้เนาะ
มีเด็กน้อยสมัยนี้มาขอให้ยายสอนรำให้บ่จ้ะ
บ่ ยายก็บ่ โอกาส บ่มีโอกาส ตะกี้โอ้ยออกทงค้อนจูยายกับลำมาแล้วมันเลี้ยงงัวกันนอนอยู่ซึ่งหน้ากันนอนลำ มักหลาย จะเป็นอย่างจึงมักมาลำเบิดเฮียนลูกแม่นี่ หลายๆคนนี่ยายผู้เดียวดื้อก็มูล่ำดีก็มู
อืม
ก่อนมึงไปกับยาย
ปีนี้ยายบ่ได้ไปเบิ่งบุญบั้งไฟบ่จ้ะ
ฮะ
ปีนี้
มันมึงไปก็ไปเบิ่งเขาเชิง แต่ตอนยายเป็นสาวเนาะยายเชิงกับน้องกับแม่คุณเป็นคู่กัน ยายก็มัก ยายผัวแล้วก็ไปก่อนยายมันเป็นคนแบบมักก่อน เขาถามก็ว่าบ่มีผัว ไปบอกจังไดเนาะ ว่ามีผัวสมบอกผัวก็ พ่อใหญ่ก็ไปน้ำอยู่แต่ว่าเราก็อยู่ท้องฝุ่นไปยืนอยู่ไกลๆ ไปก่อนไปดูจะล่ำเราบ่ไปเราบ่ได้ไป เราไปเที่ยวหาคน มาเลี้ยงลูก มาถึงพวกหนูได้ล่ำแต่ก่อนยายเป็นสาว ยายก็จะว่าหนูยายเสียงดี นั่นโตขึ้นนี่ ป้าเอ้ยป้าห้องตู้ที่ล่ำที่ถึงสี่ใน สู่เขา